มาแล้วครับทุกคน ผมมาแล้วครับผมสำหรับเกม Mining Champion นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมเกม Mining Champion เขาได้ทำการอัปเดต อีเวนท์ฮาโลวีน Part สาม เข้ามาแล้วครับทุกคน ซึ่งผมดูจากหน้าปกนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยครับ เหมือนว่าจะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นค้างคาวสีม่วงครับทุกคน อันนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นระดับอะไร แต่ว่าน่าจะเป็น Legendary นะครับ ไม่แน่ใจแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเหมือนว่าจะเป็นหัวแม่มดหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับ เออหน้าสีเขียวเลยครับประเด็นป่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างครับ โอเคมาแล้ว สิ่งที่เขาอัปเดตมานะครับก็คือนี้นะครับ part สามของ Halloween Event นะครับ แล้วก็เหมือนว่าจะมีเกาะใหม่ครับ เป็นเกาะฮาโลวีนเกาะใหม่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีไข่ให้เราเปิดใหม่อีกแล้วครับหนึ่งฟอง โอ้โห แล้วก็เหมือนว่าจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาใหม่หกตัวบวกด้วยครับ แล้วก็โอ้โหว้าว มี lucky คูณสองด้วยครับ คืออันเนี้ยดีมาก ดีมากเลย ผมอยากได้มานานแล้วครับ lucky คูณสองโอเคครับ เอาเป็นว่าเข้าไปในเกมดีกว่าครับ ไปเลย ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในโลกของฮาโลวีนแล้วครับ ซึ่งไหนล่ะ น่าจะตรงนี้นะครับ ทางเข้าใหม่ของเราครับสำหรับ New Halloween Part สาม ครับ โอเค เข้าไปกันเลยดีกว่าครับ ว้าว เหมือนว่าจะต้องเสีย ห้าร้อย เอ็ม นะครับ โอเค จัดการครับซื้อเรียบร้อย เข้าไปกันเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 เฮ้ยทำไม เดี๋ยว ผมค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงครับทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่เลยครับทุกคน เหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มแร่ครับ เป็นหัวกะโหลกเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นหัวกะโหลก <laughs> สีน้ำตาล ไม่สวยเลย เดี๋ยวผมขอเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกันครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็น event quest แน่เลยครับ สักอย่าง สักอย่างหรือเปล่า เข้ามาดูกันครับ อะไรวะ เดี๋ยว เอ้า ยังไม่มีอะไรเข้ามาครับ ตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ยังเป็นโล่งๆอยู่เลยครับทุกคน แล้วตรงนี้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ แล้วด้านหลังมีอะไรเปล่า ด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไร โอเค ผมขอขึ้นต้นไม้ก่อน ขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เหมือนว่าจะขึ้นได้ด้วยครับทุกคน ว้าว ข้างบนนี้ล่ะ ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ โอเค โอเค มาตรงนี้ก่อน <laughs> มาทำไมวะเนี่ย มีอะไรก็ไม่มีอะไร เออทุกคนครับ เหมือนว่าข้างบนนี้จะไม่มีอะไรเลยครับทุกคนเห็นปะไม่มีอะไรเลยครับ เอาเป็นว่าเกาะเนี้ยครับ เราสามารถเข้ามาฟาร์ม candy ได้แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงให้เราเปิดใหม่นั่นเองครับทุกคน โอเคครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเกาะนี้ โอ้โห เหมือนว่าจะมีระดับ secret ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับทุกคน แล้วก็อันนี้ครับ อ๋อทุกคนอันนี้ไอที่เป็นหัวผีครับที่เป็นหน้าสีเขียว มันคือระดับ Legendary ครับ ส่วนค้างคาวค้างคาวคือ common เหรอครับนี่ oh my god เอาเป็นว่าลองเปิดกันเลยดีกว่าครับ มาลองดูครับ เปิดมาครับ จะได้อะไร โอ้โห ได้ common ครับ แล้วก็ rare ทุกคนครับคือตอนนี้ผมได้ทำการเปิดไข่ใช่ไหมครับก็คือได้มาแค่สี่ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง อันดับแรกเลยครับก็คือเจ้าค้างคาวครับระดับ common เออก็หน้าตาก็ค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนว่าจะเป็นอะไรอะผีแดงหรือเปล่าครับผมไม่รู้คือตัวอะไรหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวระดับ epic นะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นผีผู้หญิงครับทุกคน เออหน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายครับแดคูล่าครับ แดคูล่านี้ผมเปิดได้มาเป็นระดับ shiny นะครับนี่แบบนี้เลยครับอย่างเท่ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คืออันนี้นะครับระดับ Legendary เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอไปทำการฟาร์มก่อนแล้วกันครับทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วครับรู้ไหมครับว่าผมฟาร์มไปกี่วันหนึ่งวันเต็มๆเลยครับทุกคน คือแบบโคตรนานครับแล้วก็ ผมมีหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้เลยครับ คือผมฟาร์มมาแล้วผมเปิดไข่มาได้เจ้าตัวนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์การได้ครับคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนรู้อะไรไหมครับว่าไอตัวเนี้ย มันคือระดับ epic ครับ มันไม่ใช่ Legendary มันคือ epic อะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยครับเห็นปะ epic คือผมงงมากครับว่าทำไมโลกเนี้ยครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงเป็นระดับ epic เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วอย่างเยอะโคตรเยอะนะครับแล้วก็จนที่ผมสามารถทำ shiny ได้ถึงสองตัวเลยครับทุกคนคืออย่างเยอะอันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอตัวที่เป็นแบบธรรมดาครับมันคูณอะไรเท่าไหร่บ้างครับ ตามนี้เลยครับผมก็คือคูณ candy ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็บวกแร่ หกพัน กว่าครับคูณเพชร สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ครับแล้วก็คูณเงินประมาณเกือบ สองหมื่น ครับทุกคนตัวนี้เลยครับเอาเป็นว่า มาลองใส่กันดีกว่าครับมา เอาระดับธรรมดาก่อนนะครับมาลองใส่กัน นี่ครับทุกคนมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนว่าจะมีฟองฟองอากาศครับสีเขียวๆเหมือนว่าจะติดเชื้อเชื้อโควิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองขุดกันดีกว่าครับว่า มันจะขุดได้ครั้งละกี่ candy ป่ะ เจ้าตัวนี้ครับโอ้โหขุดได้ครั้งละประมาณ หนึ่ง บี ครับก็เยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกที่มันคูณแร่ครับคูณ candy คูณสามมันก็เลยอาจจะดูเยอะไปหน่อยเออ เอามาดูกันครับว่าสี่ตัวเป็นยังไงใส่สี่ตัวเลยครับ โอ้โหอย่างเยอะทุกคนอย่างสวยเลยครับโคตรเท่เลยครับนี่เหมือนมีแม่มดน้อยโดเรมีครับไม่ใช่เหมือนมีแม่มดคอยตามเราอยู่สี่ตัวเลยครับทุกคนนี่แล้วก็มีฟองอากาศสีเขียวเอออย่างกับเชื้อโรคครับ เอาเป็นว่าลองขุดดีกว่าครับว่าสี่ตัวนี้ได้เท่าไหร่ โอ้โห ว้าว สี่ตัวนี้ทำได้ถึง สิบแปด บี เลยเหรอครับ โอ้โห อย่างเยอะเลย โคตรเยอะเลยครับ สิบแปด บี แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าไอตัวเนี้ยครับ เมื่อเป็น shiny แล้ว มันคูณอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ มาดูกัน นี่ครับทุกคน อันดับแรกเลยครับ คูณ candy ห้าพันเก้าร้อย ครับ แล้วก็บวกแร่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ครับ คูณเพชร สี่หมื่นหกพันสองร้อย ครับ คือเยอะมากครับ อันนี้คือเยอะมาก แล้วก็คูณเงินครับ เกือบ สี่หมื่น โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมขอลองใส่เจ้าตัวนี้เลยแล้วกันครับ มา นี่ครับทุกคน เป็นไงครับ เออ ร่าง shiny ของมัน อย่างจ้าบครับผม มาขุดกันครับว่าได้ครั้งละเท่าไหร่ ได้ครั้งละประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ บี ครับ คืออย่างเยอะเลยครับทุกคน ผมลืมบอกไปเลยครับว่า ไอตัวเนี้ยครับ ที่เป็นระดับ Epic ใช่ไหมครับทุกคน ไอตัวเนี้ย Epic Shiny ครับ คือมันบวกมากกว่าตัว Shiny Glue ครับ Shiny Glue ที่เป็นระดับ Legendary ครับทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะ เนี่ยครับ คูณแรกก็มากกว่าแล้วครับ แล้วดูทุกคน เห็นปะ คูณเพชรกับคูณเงินก็มากกว่าครับ เห็นปะทุกคน ขนาดเป็นแค่ระดับ Epic นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย มาใส่ดีกว่าครับทุกคน มาใส่กัน เอาให้ครบทีมครับ นี่ครับผม มาแล้วอย่างเท่เลยครับ นี่ shiny สองตัวครับ แล้วก็แบบธรรมดาสองตัว ขุดดีกว่าครับ ว้าว ตอนนี้ผมขุดได้ครั้งละประมาณ สี่สิบสองจุดหกเก้า บี ครับทุกคน เราใส่เซตนี้นะ เออ อย่างเท่เลย เออ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในแมปเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเหยียบได้ คือตอนแรกผมนึกว่าลงมาแล้วก็จะตายใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ครับ ตรงนี้เหมือนว่าเป็นพื้นปกติเลยครับ มันไม่ใช่แบบ คือมันไม่ใช่บ่อน้ำพิษอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ตอนแรกผมก็นึกว่าลงมาแล้วจะตาย สรุปไม่ตายครับ เออ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับทุกคนยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ถ้าเกมมีอะไรอัปเดตแล้วก็มาเจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย